เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม NewZ นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาพาฟาร์มโคโล V1 นะฮะ เมือง airport วิธีการฟาร์มผีแบบรวดเร็วได้ตังค์เยอะๆนะครับ แบบไม่มีพรีเมียมนะ แบบไม่มีพรีเมียมนะ แล้วก็จะมาบอกวิธีแบบว่าแก้ปัญหา ping มันสูงนะครับ เวลาเราฟาร์ม ในโคโล airport เนี่ยครับ V1 นะ ping มันขึ้นจะแก้ยังไงเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไปดูกันเลยครับผม มาครับผมตอนนี้ผมก็ลงมาในเกมแล้วนะครับนะ ก็ผมไปหาวิธีแก้ก็ไปดูตามกลุ่ม แล้วก็ dev ส่งให้ดูด้วยวิธีการแก้แล้วก็ต้องถามพี่ต่อเฮนคาคุถามหลายคนนะฮะ วิธีแก้เบื้องต้นนะฮะสำหรับคนที่มาฟาร์ม airport ครับ V1 นะฮะแล้ว ping มันขึ้นเนี่ย แนะนำให้โทรไปที่ call center นะของแต่ละอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเลยครับ อย่างผมนี่ใช้ของ True Online นะครับผมก็โทรไป call center True นะให้เขาจัดการแก้อินเทอร์เน็ตนะครับ ดู ping ผมมันก็ยังขึ้นอยู่นะ 122 แต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะลงมาเหลือ 50กว่าเหมือนเดิมนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับนะ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันไม่ได้แก้หายได้100%ฮะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นที่อินเทอร์เน็ตบ้านเรานะฮะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเหมือนแก้ไปบางจุดแล้วนะ ก็ดีขึ้นนิดนึง แต่ว่าเหมือนก็ยังเป็นที่เน็ตเราอยู่ นี่ครับ กลับมา55อีกแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาแล้วมันก็จะลง เด้งกลับขึ้นมาแล้วมันก็จะลงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยค้างเหมือนแบบเมื่อก่อนที่แบบ300 400นะครับ มันก็ยังพอฟาร์มได้อย่างนี้เดียว ฟาร์มได้ในระดับหนึ่ง ping มันก็จะล็อกไว้อยู่56 57เด้งขึ้นมา100 101 120 140ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะกลับไป50เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอ้ยทุยจะลอง ลากผีแบบเป็นกองใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมายืนดูกันว่า เวลาเราลงรถเนี่ยมันจะ ping หรือเปล่า ลงรถแล้วโดนผีตบตายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ แล้วมันจะฟาร์มได้ไหมพูดนี้เดี๋ยวเนี่ยมันขึ้นไป80แล้ว เห็นไหม ping ผมมันไม่เสถียรนะฮะ92แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นหลักร้อย แล้วก็มันก็จะลงมา50เหมือนมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนี่ย50ก็เป็นวิธีการแก้ในเบื้องต้นนะ มันก็ไม่สามารถแก้ได้100%แต่ว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะฮะ เผื่อใครอยากจะมาฟาร์มแล้วแบบ หงุดหงิดผีตบนะครับ ping ขึ้นนี่120เห็นไหมแล้วลงมา56ครับผม โอเค ผมลงรถเลยเห็นไหมกดปุ๊บลงปั๊บ กดปั๊บลงปุ๊บ กดปุ๊บลงปั๊บ กดปั๊บลงปุ๊บ <laughs> เล่นอะไรของกูวะเนี่ย เนี่ยผมประมาณนี้นี่ แล้วเราก็ฟาร์มนะฮะ แล้วเรามาดูกัน นี่ผมไม่มีพรีเมียมนะ เราลากผีรอบนึงเนี่ย เราจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะ มาทายกันมาทายกันเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่านะฮะ น่าจะได้ประมาณสัก 300,000นะ 300,000จริงๆด้วยครับผม 300,000เกือบ400,000นะครับ ตอนแรกผมมีเงินอยู่แสนกว่าบาทนะฮะในตัวนะครับ โอเค ยิงผีได้ยิงบอส4ตัวครับผม ตอนนี้บอสก็ยัง drop กล่องอยู่นะครับนะ โอ้ snipe มา snipe มาอีกแล้ว snipe มาเพียบเลยครับผม อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะ เพื่อนๆก็ สามารถไปทำกันได้ แล้วก็ผมสามารถฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์ของEU ได้นะครับนะ ซึ่งมันฟาร์มใน EU ได้แล้ว แปลกไหมปกตินี่คือฟาร์ม EU แล้ว ping จะขึ้นครับ เดี๋ยวนี้มันฟาร์ม EU ได้แล้วนะ ก็ ping มันก็ 200 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า มันก็ดีกว่าเก่าเยอะครับ เมื่อก่อนนี่คือ 200 เนี่ย ping 200 เนี่ยคือไม่สามารถฟาร์มได้เลยนะ โอเค เราก็เฮ้ย เราต้องไปเก็บรถอีกคันนึงฮะ เราเจอรถ ไปเก็บรถก่อนครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้ snipe 3กระบอกเลยครับผม เงินผมก็ได้มาเกือบ300,000นะเนี่ย ขนาดผมไม่มีพรีเมียมนะ อ้าว เก็ <laughs> บรถก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บรถก่อน ก็ง่ายๆครับ สูตรไม่ยากนะฮะ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ สามารถแก้ได้ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้ มีวิธีไหนอยากเสนอแนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือวิธีเบื้องต้นนะฮะที่ว่าเราจะแก้นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ping ขึ้น ทำยังไงให้ ping มันหายนะครับ ผมก็แนะนำให้โทรไป call center นะฮะทำไมเก็บของไม่ได้ แล้วเราก็แจ้งเขาไปเลยครับ บอกว่าเราต้องการเล่นเกมนะครับของ NewZ นะครับ เขาจะถามมาว่าเราเอาอินเทอร์เน็ตเราไปใช้อะไรนะฮะ เราก็บอกว่า เราจะไปเล่น NewZ ครับ แล้วก็ ทำไมอันนี้ไม่ได้ เก็บ โอเค เราจะไปเล่น NewZ ฮะ เราก็แจ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ ทาง call center เขาก็จะโอนสายหรืออะไรไปให้เกี่ยวกับพวกสตรีมเมอร์ฮะที่เขาทำเกี่ยวกับเกมฮะ เกี่ยวกับเกมโดยตรงเลยนะครับ ก็จะดีมาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมาแล้วก็จะสอบถามเราว่ามันเป็นอะไรเพราะอะไรเราก็อธิบายว่า ping มันขึ้นเล่นเกมต่างประเทศเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงแล้ว ping มันขึ้นสูงเดี๋ยวเขาก็จะแก้เน็ตเราให้เรานะครับนะ ง่ายๆแค่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้ามาบอก trick ดีๆเฉยๆแล้วก็วิธีการฟาร์มแบบนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็รู้กันหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ไม่รู้ดิคือผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นเก่าจะรู้หมดแล้ว ผู้เล่นใหม่ก็ลองมาฟาร์มกันได้นะครับ เช่าเซิร์ฟฟาร์มมาหาฟาร์มกันได้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ